มืด ก็วันนี้เลยถือโอกาส ทีนี้วันนี้มาเนี่ยก็จะมีหน่วยงานหลายหน่วยมาให้กำลังใจนะ ก็มาแสดงความเสียใจด้วย แต่ว่ายังไงก็ต้องให้กำลังใจให้ท่านสสช่วย นะเพราะท่านสสก็ดูวิเยอะดูวิมาเยอะ อำเภอนี่ดูวิไป อันนี้ของกาชาดก่อนนะ ก็อยู่ด้วยกันครอบครัวเดียวกันนะ ก็เอาไปใช้ทำบุญทำอะไรร่วมกัน ผมให้ท่านสสมอบเงินนะ
มีทหารมอบด้วยครับนาย
ได้ ผมมอบ
แล้วรถไฟนี่เขาผิด
ถ้ารถไฟจะเอาผิดเนี่ยผมจะได้เอาผิดคุณ
เลยที่หนึ่งกันเลยที่หนึ่ง
ผู้ว่าพูดชัดเจนแล้วนะ
ครับครับ
เห็นอยู่นะ ไม่ได้
คือรถไฟนี่แปลกขนาดรถไฟคันเล็กเลือกซ่อมถนน